ก็เรียนท่านรองผู้ว่านะครับ แล้วก็ท่านสสเขตนะครับ ก็ แล้วก็เพื่อนๆที่ เข้ามาร่วม มาเป็นส่วนหนึ่งของ มหกรรมพืชสวนโลก จริงๆ ต้องเล่าความเป็นมานิดหนึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยพืชสวนโลกเนี่ย ตอนแรก มันอาจจะได้ไปอยู่ที่เชียงรายถ้าไม่เกิดเป็นอุบัติเหตุที่เชียงรายก่อน นั่นคือความไม่สามัคคีกันของที่จังหวัด นะครับ พอดีทางบอร์ดทีเซ็โทรมาคุยกับผมว่าเขาคุยกันเนี่ยว่า พี่ปิง งานมหกรรมพืชสวนโลกที่เชียงรายนำเสนอตัวมาเนี่ย ทางเชียงรายน่าจะมีปัญหาเพราะว่า เกิดจากทางภาครัฐทางภาคเอกชนเอกชนกับเอกชน ท้องถิ่นกับท้องถิ่นราชการกับราชการ คือไม่คุยกันเลยนะครับคือเป็นคนละพรรคคนละพวกอะไรพวกนี้เลยถามว่าสนใจไหมอุดร ผมก็ รับแต่ยังไม่รับปากก็ต้องไปนำเรียนท่าน อย่างน้อยพวกผมก็ต้องผมคนเดียวคงทำไม่ได้นะครับก็คือนำไปเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดซึ่งตอนนั้นท่านผู้ว่าวัฒนา นะครับ แล้วก็ท้องถิ่นก็ต้องเรียกองค์การบริหารส่วนจังหวัดซึ่งตอนนั้นก็เป็นท่านนายกวิเชียรเขาครับ แล้วก็ ท้องถิ่นหนึ่งคือท้องถิ่นใหญ่ก็คือเทศบาลนคร ก็คือตอนนั้นอิทธิพลทิวสุวรรณ ส่วนเอกชนนะครับหอและก็สภาเนี่ย ไม่ต้องห่วงเพราะว่าเป็นผู้กระหายในเรื่องของการค้าและการลงทุนที่นี่นะครับก็ เราก็รับ เพื่อทุกฝ่ายเห็นพ้องต้องกันมาเนี่ยก็รับนะครับช่วงแรกเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่า ราชการนี้ไม่มีงบประมาณใดๆเลยมีเดี๋ยวพวกผมนี่แหละครับลงทุนกันเองนะเอกชนเนี่ยลงขันกัน องค์กรละ 50,000 ไปเขียน proposal ขอกับไอ้ ของคณะพืชสวนขอเป็นเจ้าภาพ ในประเทศไทยก่อนและหลังจากนั้นเราก็มาทำนะครับ ทำ proposal นำเสนอต่อ AIPF ที่ต่างประเทศทั้งหมดทุกอย่างพวกเราจ่ายเงินกันเองหมดนะครับเพื่อให้ได้เกิดขึ้นปรากฏการณ์ในอุดร นะครับก็เป็นสิ่ง ก็ต้องถือว่าเป็น งานพืชสวนเป็นงานระดับนานาชาติเนี่ยครั้งแรกของภาคอีสาน จัดที่อุดรนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของ คนอีสานแล้วก็โอกาสที่ดีของคนอุดร ที่จังหวัดอุดรได้เป็นเจ้าภาพในการจัดงานมหกรรมพืชสวนโลก นะครับก็อาจจะล้มลุกคลุกคลานเพราะว่าต้องถือว่าเป็นงานแรกแล้วก็เป็นงานเขาเรียกว่าที่จะเริ่มต้นมาตลอดนะครับ ก็ ตอนนี้นะครับ ก็อย่างที่ท่านรองผู้ว่าท่านก็ได้พูดไป แล้วก็พี่โต้งก็พูดในเรื่องของ งาน ต่างๆภายในผมคงจะไม่ลงในรายละเอียด แต่ผมก็จะเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่จะพูดกันนะครับก็ ต้องยอมรับว่า งานมหกรรมพืชสวนโลกนี้ผมก็อีกคนหนึ่งในภาคส่วนที่ว่ายืนยัน ว่าทัน คราวนี้พอคำว่าทันมาเนี่ยอย่างนี้ท่านรองบอกว่า ไม่ใช่วันที่1 พฤศจิกาปี 69วันนี้คนอุดรต้องพร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพงานมหกรรมพืชสวนโลกตั้งแต่วันนี้เลย นะครับผมเป็นอีกคณะหนึ่งท่านผู้ว่าราชการเนี่ย ตั้งให้ขึ้นเป็นประธานฝ่ายนั่นคือภาคเป็นของภาคเอกชนในเรื่องของเรื่องที่พักเรื่องร้านอาหาร เรื่องอาหารแล้วอะไรต่างๆ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ชุมชนอะไรที่สิ่งเหล่านี้เราตอนนี้เรากำลังเริ่มจะเรียกว่าสำรวจนะครับ เราสำรวจอย่างเมื่อกี้พี่ ที่ท่านอยู่หนองไฮอะไรพวกเนี้ย ตอนนี้เรากำลังสำรวจนะครับผมก็ตอบอย่างนี้นะครับว่า เมื่อเราจะมีคน 30,000 กว่าคน ต่อวันที่จะเข้า มาใช้บริการ ที่อุดร แล้ว 30,000 ตัวเลขตัวนี้คือผมเป็นคนที่ทำตัวเลขวันยื่นเนี่ยผมใช้ตัวเลขของจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดจากเชียงใหม่แล้วก็ ใช้ตัวเลขของเชียงใหม่เป็นตัวตั้ง นะครับแล้วก็ เราก็คิดว่าผู้ร่วมเข้ามาเนี่ย 70% น่าจะเป็นคนไทย อีก 30% ก็จะเป็นคนต่างประเทศนี่คือสถิติที่เราเอามาจากตรงนั้น แต่คิดว่าถ้าเหตุการณ์อะไรต่างๆตอนนี้เรากำลังจะทำให้ จะเพิ่มตัวเลขของนักท่องเที่ยวต่างประเทศเข้ามานั่นคือจีนซึ่งตอนนี้เรามีรถไฟลาวจีนแล้วเนี่ย เราก็จะเพิ่มเข้ามาอะไรต่างๆนะครับก็ตอนนี้ต้องยอมรับนะครับว่า พืชผักผลไม้ ตอนนี้ ที่อุดรเนี่ย เราคิดว่ามันจะไม่พอเพราะในห่วงนั้น ในวัน1 พฤศจิกา 69และวันที่9 ธันวาถึง19 ธันวาเราจะมีมหกรรมหนึ่งนั่นมหกรรมพืชสวน มหกรรมกีฬาแห่งชาติ เข้ามาคนอีก 30,000 คนที่จะเข้ามาร่วมแข่งขันกีฬาแห่งชาติเราที่นี่ แล้วตอนนั้นผมเข้าไปนำบีฟในนามจังหวัดอุดรธานี เราไม่ให้นักกีฬานอนโรงเรียนนะครับ เราจะให้นอนโรงแรม เราอุดรเราใจใหญ่ครับให้สมัยก่อนแข่งขันกีฬาเนี่ยเราต้องไปนอนโรงแรมโรงเรียนคราวนี้จะนอนโรงแรมเพราะเหตุผลว่าเราอยากเอาแบบคล้ายๆเพิ่มอาชีพเพิ่มรายได้ให้กับภาคเศรษฐกิจ เพราะว่าการพักโรงแรมเนี่ย โรงแรมเป็นหนึ่งในเรื่องของ supply chain เรื่องการใช้อาหารใช้อะไรพวกนี้ ซึ่งตอนนี้เราก็คิดว่าเราอยากให้เงินมันหล่นในภาคธุรกิจตรงนี้นั่นคือการสร้างรายได้เพราะฉะนั้น แต่บังเอิญเขากำหนดวันมาให้ชนกันกับงานพืชสวนโลกพอดีเลยซึ่งเราก็พยายามจะขอขยับแต่ขยับไม่ได้เพราะว่า แต่ก็ต้องยอมรับว่า มันตรงกัน เพราะฉะนั้นนะครับเราตอนนี้เราก็จะเริ่มสำรวจแต่ละอย่าง เพื่อจะเติมเต็มกับพืชสวนโลก วันนี้ผมทำหน้าที่หนึ่งก็คือ เราจะไม่เข้าไปยุ่งกับงานพืชสวนโลก เราจะเอาให้คนเนี้ย มาเติมเต็มอย่างที่จอดรถตอนแรกคุยกันว่าจะเอาที่จอดรถที่โรงเรียนราชการ เดี๋ยวนี้เราเปลี่ยนเป็นที่จอดรถของภาคเอกชน ตัวอย่างเหมือนเราจะให้จอดรถอยู่จากสกลมาจอดรถอยู่ที่ปั๊มบางจากที่มีตีน้อย แล้วเราก็เอา shuttle bus เนี่ยรับคนมางานเที่ยวพืชสวน แต่ระหว่างทางเนี่ยตอนนี้หลายที่ ไม่ว่าโฮมโปรไม่ว่าโกโฮเซลเรื่องเสนอตัวเข้ามาหมดเลยตอนนี้ อยากขอไปที่จอดรถด้วย นะครับเพราะตอนนี้อาคามาโอเคละเริ่มจะมี ทุกคนเริ่มจะเข้ามามีส่วนร่วมนะครับตอนนี้เริ่มมีร้านอาหารเข้ามาอีกละ อยากจะว่าถ้ามาจอดที่นี่จะบริการยังไงเราตอนนี้เดี๋ยวกำลังจะสรุปกันอยู่นะครับว่า เรามามีส่วนร่วมแบบไหนนะครับแล้วก็เพื่อหนึ่งเตรียมเรื่องอาหารร้านอาหารจะต้องเตรียมเรื่องอาหารให้กับคนที่ 3-4 หมื่นคนมาเนี่ยยังไงอะไรพวกนี้ครับก็สิ่งที่ผมต้องทำหน้าที่ตรงนี้เพื่อเติมเต็มให้กับความเป็นเจ้าภาพที่ดีของจังหวัดอุดร นะครับเราผมเชื่อมั่นว่า เมื่อเรา งานพืชสวนโลกได้สร้างโอกาส เราพยายามจะให้คนอุดรเนี่ยได้โอกาสจากงานพืชสวนโลกไม่ใช่ ท่านผู้ว่าบอกว่า ปิงอย่าให้คิดแค่ว่ามางานพืชสวนโลกเยี่ยวแล้วก็กินเป๊ปซี่แล้วก็ไป นะครับท่านอยากให้เห็นว่ามาแล้วเอาเงินมาทิ้งในอุดรนี้อย่างไร นะครับผมก็จึงรับเรื่องนี้แล้วก็รับนโยบายที่จะทำยังไงให้เม็ดเงินเนี่ยไหลลงในพื้นที่ของเราให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วก็สร้างประโยชน์กับรายได้ซึ่งผมดูทั้งผลิตภัณฑ์ชุมชนอะไรต่างๆอะไรสิ่งเหล่านี้เดี๋ยวเราก็ ในห่วง400 วันนี้จะเริ่มลุกเข้าไปแล้ว เรายังไม่คิดเรายัง ตอนนี้ผมพอดีมีอีกบทบาทหนึ่งเป็นประธานหอภาคนะครับก็ซึ่งจริงแล้วก็หมดวาระแต่ก็ยังทำหน้าที่นี้อยู่นะครับก็ตอนนี้ก็รณรงค์ให้จังหวัดแต่ละจังหวัดเนี่ยสนับสนุนเรา คิดว่ายังไงพืชผักอุดรไม่พอขายไม่พอใช้ นะครับผมไปตลาดเมืองทองเนี่ย ผักเผือกส่วนมากเนี่ยมาจากเพชรบูรณ์มั่งมาจากบึงกาฬมั่งมาจากหลายๆที่เนี่ย วันนี้ เราคิดว่า วันผมมีประชุมกับสภาเกษตร นะครับบอกกับ Young Smart Farmer อะไรต่างๆเนี่ยบอกพี่ไปช่วยดูให้ผมหน่อย ผมดูเราดูพื้นดินของเราเนี่ย ปลูกข้าวเสร็จแล้วหลังข้าวจะปลูกอะไรอยากช่วยคิดหน่อย อยากให้คิดว่า คนกับคนที่จะมาเนี่ยโอกาสเรามาแล้วเราจะเติม จะเอาเงินคนยังไง เพราะพวกเราอย่าไปคิดหวังอย่าพึ่งภาครัฐ นะครับอย่าพึ่งภาครัฐเราอยากให้พวกเราต้องพึ่งตัวเองโดยที่ว่าเราจะไปเก็บเกี่ยวกับคนที่มาร่วมงานเรายังไงไอ้สิ่งเหล่านี้ที่เรากำลังทำบทบาทตรงนี้นะครับในนามของภาคเอกชน นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นตรงนี้ ประเด็นต่างๆนะครับเราก็เห็นแล้วว่า ในพืชสวนโลกเนี่ย กติกาต่างๆเนี่ย มี ผมก็ยังชื่นชมเมื่อกี้ยังคุยกับท่านรองผู้ว่าว่า จริงๆแบบมันไม่มีไดโนเสาร์ จู่ๆมีไดโนเสาร์มาผมนี่แบบดีใจมากเลย เพราะอะไรรู้ไหมครับ ไดโนเสาร์เนี่ยมันเรียกแขกสำหรับเด็กแล้วมันจะดึงครอบครัวมาเยอะ เพราะว่ามันเป็นคล้ายๆมันเป็นลักษณะนี้แต่จริงในความเป็นจริงแล้วมีหลายท่านในสื่อบอกว่า อุดรเราไม่ใช่เมืองไดโนเสาร์ สมัยก่อนเป็นครับ แล้วทุกวันนี้ถ้าดูในร่องรอยเราก็ ผมกำลังยังคิดอยู่ว่าจะทำเมืองล้อไปกับเรื่องของไดโนเมืองไอ้เส้นไอ้ไดโนเสาร์นี้อยู่ นะครับผมว่าสิ่งเหล่านี้มันก็คือเป็นจุดประกายของการเริ่มต้น และหลังจากนั้นพวกผมก็ว่าจะอะไรก็ช่าง ในอนาคตที่นี่จะเป็นสมบัติและจะเป็นแลนด์มาร์คของคนอุดร เป็นสิ่งที่เราต้องมาช่วยกันแล้วก็มาช่วยกันจัดมาช่วยกันแล้วมาช่วยกันเขาเรียกว่า ร่วมกันให้กำลังใจร่วมกันช่วยกันสร้างประโยชน์ครับในเมื่อโอกาสประโยชน์เรามาแล้วมาแสวงเราต้องมาแสวงหาประโยชน์ร่วมกันอย่างไร นะครับแล้วก็เป็นเรื่องการ เราตอนนี้เราก็เรื่องการเป็นเจ้าภาพที่ดี นะครับเราต้องพร้อมที่จะเข้ามา เราหน้าที่บทบาทนึงเราอย่างคิดบอกว่าที่เราวางไว้30เป็นคนต่างชาติเรากำลังจะคิดว่าเราจะเพิ่ม30นี้เป็น40นั่นคือ รณรงค์คนต่างชาติเพราะว่าคนจีนเหลือนิดเดียวครับ มาถึงเวียงจันทร์แล้วเข้ามาที่นี่ยังเป็นเรื่องลำบากอยู่ นะครับเพราะว่า ลาวมันต้องใช้วีซ่า จีนต้องใช้จีนกับลาวต้องใช้วีซ่าแต่จีนมาเมืองไทยแล้ว ไม่ต้องใช้วีซ่า แต่เขาถ้าเขากลับไปทางลาว ก็เป็นประเด็น มันยังเป็นข้อยุ่งยากอยู่อีกหน่อยเราจะแก้เรื่องนี้เพื่อจะให้จีนเข้ามาบ้านเรา นะครับเรื่องการเดินทางอะไรต่างๆเราก็พยายามจะดู นะครับเราก็พยายามจะดูให้ต่างๆเรื่องให้ทั้งหมด นะครับผมว่า เราวันนี้ที่เรามานั่งพูดคุยกันเนี่ย ผมว่าเรามา คิดประโยชน์ร่วมกันยังไงนะครับในเมื่อ หวยกำลังจะถูก เรากำลังจะถูกหวยลอตเตอรี่ แล้ว แต่ ทำยังไงเราจะถูกก็คือสิ่งที่เรา ติดตามแล้วก็ทางจังหวัดก็พยายามจะสื่อในเรื่องของ พืชพันธุ์ที่มันจะมีประโยชน์ พืชพันธุ์ที่จะใช้อะไรต่างๆเนี่ยให้พวกเราได้ร่วมรับร่วมรู้ แล้วก็ต่อไปอนาคตที่นี่จะเป็นศูนย์เรียนรู้สำหรับลูกหลานในเรื่องเกษตร นะครับก็ถือว่าเป็นการผมว่า 2,000 กว่าล้านที่เรา รัฐบาลลงทุนมา พวกเราจะทำหน้าที่ให้ 2,000 กว่าล้านให้เกิดประโยชน์กับชุมชนที่สูงสุด นะครับผมอีกบทบาทหนึ่งตอนนี้ได้อนุมัติเงินให้กับพืชสวนโลกที่โคราช 4,000 กว่าล้านแล้วนะครับก็โคราชก็จะเป็นอีกภาคอีสานหนึ่งที่เราเป็นตรงนี้ นะครับผมตัวอย่างเนี่ยครับผมยกโมเดลขอนแก่น ผมไปคุยกับชวนโมเดลขอนแก่นว่า อยากให้มาช่วยเป็นเจ้าภาพร่วมกับเรา ผมบอกว่าขอนแก่นเนี่ย ตอนนี้ขอนแก่นกำลังจะขาย mindset ตัวเองว่า เป็นจังหวัดเดียวที่มีพืชสวนโลกอยู่2จังหวัด2ครั้ง เพราะเขาอยู่ตรงกลาง เพราะว่าอีก120ก็มาอุดร ไปอีก200ก็ไปถึงโคราช เพราะฉะนั้นคิดว่าไม่ไกลนะครับก็เขาเลยคิดว่าขอนแก่นก็เป็นเจ้าภาพตอนนี้เขากำลังระดมกาฬสินธุ์สารคามร้อยเอ็ดซึ่งเป็นศูนย์กลางเกษตรเนี่ย มาอยู่ที่นี่เพื่อ support ให้กับงานมหกรรมพืชสวนโลกทั้งสองครั้งเห็นไหมครับว่าเขาเปลี่ยนเป็นเขาเรียกว่าเหมือนคนกลางในการที่จะให้ตรงนี้เพราะฉะนั้นอุดรเราถ้าเรามีโอกาสพึ่งเราจริงๆ อุดรเราเป็นเมืองแห่งเกษตรอยู่แล้ว เราก็เรามาคิดดูว่าเราปลูกการเกษตรหนึ่งครั้งเนี่ยเราจะเพิ่มผลผลิตยังไงเราจะเพิ่มรายได้ยังไงเขาขอพวกเราคิดตรงนี้ เอางานพืชสวนโลกมาเป็นจุดในการจุดประเด็นในการเพิ่มเงินเพิ่มรายได้ให้พวกเราอย่างไงเพื่อคุณภาพชีวิตเราดีขึ้นนั่นคือผลที่จังหวัดคาดหวังว่าพืชสวนโลกจะสร้างรายได้ให้กับ คนในพี่น้องในจังหวัดอุดรและภาคอีสานอย่างไงครับก็ขอขอบคุณเอาแค่นี้ก่อนครับ มีคำถามอะไรไหมครับ คือผมจะตอบแบบเรื่องที่อยู่ข้างนอกว่า อย่างโรงแรมหรืออะไรตอนนี้เรากำลังทำรณรงค์อย่างที่ท่านผู้รองผู้ว่าบอกว่าเราจะเป็นเจ้าภาพพืชสวนโลกอะไรพวกนี้ครับ เชิญครับ
ครับผมกราบเรียนนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีท่านณัฐพลวิถีนะครับท่านสวาทธีระรัตนนุกูลชัยรองประธานหอการค้าไทยแล้วก็ประธานหอการค้าภาคอีสานนะครับท่านสสเคนณัฐพงษ์พิพัฒน์ไชยศิริจากพรรคประชาชนแล้วก็ทางเฮียอนุพงศ์นะครับมกรานุรักษ์นะครับรองประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดอุดรธานีนะครับผมขออนุญาตสอบถามเป็น2ประเด็นนะครับในส่วนของหัวข้อหลักในการเสวนาในวันนี้นะครับพืชสวนโลกของอุดรธานี 2569 เพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยวจากต่างประเทศท่านสสเคนก็เบิกแล้วว่าจะมีนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศเข้ามากว่า 30% ด้วยกันนะครับจาก3ล้านคนก็น่าจะประมาณล้านคนทางเฮียปิงนะครับท่านสวัสดิ์เคยผลักดันแล้วนะครับทางหอการค้าสภาอุตสาหกรรมเคยผลักดันเรื่องหนึ่งแต่ก็ยังไม่เกิดขึ้นนะครับกับอุดรธานีเราก็คือสายการบินตรงนะครับจากต่างประเทศเข้ามาในจังหวัดอุดรธานีนะครับเคยมีสายการบินจากเวียดนามเคยมีสายการบินจาก เกาหลีใต้มาบ้างบางส่วนแล้วก็หายไปแล้วนะครับดังนั้นผมว่าน่าจะเป็นโอกาสอันดีที่เราจะดึงนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นเวียดนามไม่ว่าจะเป็นจากจีนเองหรือว่าจากเกาหลีใต้เองที่จะมีสายการบินตรงระหว่างอุดรธานีจากต่างประเทศเลยเพราะว่าอุดรธานีเราถือว่าเป็นศูนย์กลางทางด้านการบินของอีสานตอนบนอยู่แล้วนักท่องเที่ยวกว่า 1,700,000 คนเมื่อปีที่แล้วเข้ามาที่อุดรธานีจริงๆตัวเลขขนาดนี้อุดรธานีเหมาะกับการเป็นเมืองท่องเที่ยวหลักได้แล้วไม่ใช่เมืองท่องเที่ยวรองอย่างในปัจจุบันนะครับแล้วในส่วนของท่านสสเคนเป็นกรรมาธิการต่างประเทศด้วยก็น่าจะมีในส่วนเกี่ยวข้องในการผลักดันให้อุดรธานีมีสายการบินตรงจากอุดรธานีไปต่างประเทศและจากดึงนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศมาเที่ยวพืชสวนโลกของอุดรธานีนะครับแล้วก็คำถามข้อที่2ครับผมถามทุกเวทีเลยครับตั้งแต่เกิดพืชสวนโลกตั้งแต่สมัยท่านผู้ว่าวัฒนาพุทธิชาติมานะครับว่านะครับผลักดันมาตั้งแต่รุ่นนั้นเลยนะครับตั้งแต่เฮียปิงเป็นนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ของอุดรธานีนะครับในการผลักดันเรื่องนี้นะครับ พืชสวนโลกเกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานีในพื้นที่ตำบลกุดสะครับมียายคนหนึ่งฝากคำถามผมมาผมก็ฝากต่อตลอดมาว่า ทนายแม็ก ค่าเข้าแพงไหมลูก คำถามง่ายๆแต่ผมสะอึกเพราะผมตอบไม่ได้ ค่าเข้าสำหรับคนอุดรธานีแพงไหมลูก ถ้าแพงมากยายเข้าไม่ได้นะลูกนะ ดังนั้นคำถามนี้ผมก็ยังไม่ได้คำตอบอยู่ดีครับว่าการเข้าพืชสวนโลกครั้งนี้คนอุดรธานีจะได้เข้าในราคาบัตรที่เท่าไหร่ และผมขอเป็นกระบอกเสียงดังๆแทนคุณยายคนนั้นว่าผู้สูงอายุของคนอุดรธานีเข้าฟรีได้ไหมครับท่านครับ ถ้าเห็นด้วยตบมือให้ผมได้ไหมฮะ อย่างน้อยเป็นสิทธิพิเศษให้กับคนอุดรธานีเราหน่อยนะครับในฐานะที่เราเป็นเจ้าภาพและเรากำลังจะได้รับผลกระทบทางด้านหลากหลายนะครับในพื้นที่กุศะนะครับในพื้นที่นากว้างและพื้นที่อื่นๆอีกมากมายแต่นั้นวันนี้ขออนุญาตเป็นกระบอกเสียงแทนพื้นที่บริเวณนั้นครับขอบพระคุณครับท่านครับ
ขอบคุณนี่ให้โอกาสผู้เขาเรียกว่า ผู้ยิ่งใหญ่ของ นะครับก็คือผู้สูงอายุ คือผู้อาวุโสต่างๆให้เกียรตินะครับเพราะว่าถ้าได้ผมก็เป็นคนหนึ่งแล้วครับอายุ70กว่าแล้วนะครับ <laughs> ก็อยากใช้สิทธิ์ด้วยเหมือนกัน ก็คิดว่าน่าจะมีนะครับแต่เรื่องนี้ยังไม่ได้พูดคุยกันเลยเพราะว่า ยังไม่มีคณะทำเขาเรียกว่ายังไม่ได้มีการคณะจัดซื้อจัดจ้างแต่เดี๋ยวผมเป็นอำนวยการซึ่งท่านรองผู้ว่าก็เป็นอำนวยการเราก็พยายามจะเดี๋ยวจะเอาเรื่องนี้เข้าไปบรรจุในเรื่องนี้เพราะว่ามันยังไม่มีคณะที่ ผู้รับเหมาที่เขาเรียก organize ครับที่มาดีเซตเรื่องนี้เพราะว่า ยังเหลืออีกคณะนี้ที่ยังไม่ขึ้นมา แต่เพื่อ ซึ่งคณะสิทธิประโยชน์เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะให้โอกาสดูว่าถ้าผู้สูงอายุ หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยเรามีอะไรแคมเปญอะไรไหมอะไรฮะคือหลักสากลของทั่วไปก็ย่อมมีอยู่แล้วนะครับหลักสากลทั่วไปก็ย่อมมีเพราะว่า เราตรงนี้เดี๋ยวคงจะเอาเข้าไปในเป็นเรื่องรับเรื่องนี้ไปนะครับส่วนเรื่อง สายการบินที่ทำไมอุดร บินแล้วหายผมเนี่ยคนหนึ่งที่เป็นคนดันทุกเรื่องนี้มาตลอดตั้งแต่ไทเกอร์แอร์นะครับตอนนั้นผมก็จ่ายเงินให้กับไทยไอ้ที่จะให้เกิดไทเกอร์แอร์นี่ไม่ใช่น้อยเพื่อให้บินอุดรสิงคโปร์ นะครับเดี๋ยวคิดว่าอีกไม่นานก็คงจะมี อุดรสิงคโปร์นะครับมีแน่ครับแล้วก็ อีกไม่กี่วันนี้ก็จะมีมาคุยกับเราอีก นะครับ สิ่งเหล่านี้ครับว่าจริงๆแล้วสนามบินอุดรเป็นสนามบินแห่งแรกของต่างจังหวัดในภูมิภาคเป็นสนามบินที่ บินสากลได้แห่งแรกก็คือสนามบินอุดรเป็นสนามบินศุลกากรเพราะตอนนั้น จดทะเบียนจดเพื่อให้อเมริกาบินเข้ามาตั้งฐานทัพนะครับเพราะฉะนั้นสนามบินอุดรเป็นแห่งแรก ต้องเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจ นะครับ อันที่สองมาเนี่ย เราไม่ได้หยุดนะครับจริงๆแล้วสนามบินอุดรเราขาดโอกาส จริงๆในสมัยที่ปี ผมได้เสนอแล้วก็ได้ทำเรื่องของอาคารที่3นะครับอาคารที่3การจะบิน เพื่อ จะเห็นตอนนี้ขอนแก่นขึ้นละ ขึ้นเฟส2อุดรเราจะขึ้นเฟส3คืองบมันจะใช้พร้อมกัน แต่บังเอิญอุดรเนี่ย เกิดมีการอยากมีคนอยากให้เป็นเขาเรียกไปโอนไปให้ AOT มันก็เลยไอ้งบที่นั้นก็เลยต้องหยุดในเรื่องของอาคารที่3ทำไมต้องมีอาคารที่3ก็จะตอบโจทย์ว่าการที่สนามบินพึ่งรายได้จากค่าธรรมเนียมมันไม่มีอนาคต เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำมาเนี่ยเราจะทำอาคารเนี่ยค่อมไป ที่จอดรถของ ค่อมไปที่จอดรถที่เราเห็นที่จอดรถเสียเงินทุกวันนี้คือค่อมมาเลย แล้วจุดตรงนี้จะทำในเชิงพาณิชย์ ที่จะมี King Power หรืออะไรพวกนี้มา เพราะถ้าเราบินนานาชาติ หรือบินอะไรแล้ว เราไปพึ่งจ่ายค่าธรรมเนียมในค่าจอดค่าตั๋ว มันก็ไม่เกิดในเรื่องของการพัฒนาแต่ถ้ามันมีเงินค่าเช่า มันก็จะมีเงินที่จะสามารถพัฒนาอะไรได้เยอะขึ้น แล้วก็สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวไอ้เงินเนี้ยมันไหลตกเข้ามาในแอเรียได้นี่คือความต้องการที่ภาคเอกชนตอนนั้นผมก็นำเสนอแล้วก็เขียนแบบตอนนั้นท่านร่วมกับท่านไอ้ วิทยวัฒน์นะครับเขียนแบบตัวนี้แล้วก็นำเสนอครม.เรื่องนี้อยู่ในครม.อยู่ซึ่งผมก็ตามกับท่าน รัฐมนตรีนวพรเมื่อคราวที่แล้วเดี๋ยวเปลี่ยนรัฐมนตรีใหม่ผมก็จะตามอีกนะครับซึ่งผมคิดว่าสสเคนคงจะคุยง่ายกว่ารัฐบาลที่แล้วนะครับ อาคาร3นะครับของอุดรซึ่งยังมีค้างอยู่ในมติครม.อยู่ ถ้าเราทำตรงนี้มันจะได้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ แล้วมันเป็นทำให้เมืองเนี่ยมันเกิดในเรื่องของว่า สายการบินเขาจะมองว่า ทำไม อุดรจึงไม่มีการพัฒนาสนามบินเลย ขอนแก่นพัฒนาสนามบินแล้ว แต่อุดรทำไมไม่พัฒนาสนามบิน แสดงว่ารัฐบาลมองแล้ว ไม่มีความมั่นใจในจังหวัดอุดรเหรอ จึงไม่พัฒนาสนามบินอุดรต่อ มันก็จะทำให้พวกสัตว์คนจะตอบรับการบินหรือไม่บินนี่คือสายการบิน แต่ถ้าเรามีแผนพัฒนาเขาเคยมองเรื่องว่าศักยภาพในการรองรับผู้โดยสาร หรือว่าศักยภาพในด้านต่างๆในการลงทุนเนี่ยเขาคิดว่าเขาจะหันมามองกันที นั่นคือเขาก็อยากได้โอกาสเรื่องอย่างนี้นะครับผมว่า เราอยากจะสิ่งที่เราอยากได้คืออาคารที่3เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่เกิดขึ้นในจำนวนมหาศาลเพราะเราทำอาคารที่3เนี่ย เราปกติเราปีละ2 ล้านคน ตอนนั้นเราฉลอง2 ล้านคนต่อปี เราตั้งเป้าว่า3,500,000 คนต่อปีเพราะฉะนั้นการที่ต้องมีอาคารที่3มันต้องมีพื้นที่ในการที่จะรองรับในเรื่องนี้นะครับก็ คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเก่าเคยฉายมาแล้วแต่คิดว่าอาจจะกลับไปเอาลองกันไปดูว่า ถ้าเรามีแผนลงทุนนักลงทุนก็จะมาลงทุนกับเรา แต่ถ้าเราไม่มีแผนลงทุนก็ไม่มีใครมาลงทุนกับเราเลยนะครับนั่นเป็นเรื่องเชิง property นะครับเป็นเรื่องเท่านี้นะครับผมคงจะตอบพี่แม็ก ได้คงครบถ้วนนะครับ